ประวัติและปฏิปทา ญาณท่านป้อง สีวิไล วัดนากุง เมืองปากงึม สปป.ลาว ญาณท่านป้อง หรือหลวงปู่ป้อง สีวิไล วัดบ้านนากุง เมืองปากงึม สปป.ลาว ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบบใหม่ของลาว บ้านเมืองเกิดความไม่สงบ ที่พึ่งทางใจของชาวบ้านในยุคนั้น แถบเมืองปากงึมก็จะเห็นเป็นวัดนากุง ซึ่งเป็นที่พำนัก จำพรรษาของหลวงปู่ป้อง ญาณท่านป้อง หรือ พ่อแม่ป้อง พระอภิญญาณแห่งลุ่มน้ำโขงอีกท่านหนึ่ง ที่ได้รับการกล่าวขานว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ พระเครื่องและวัตถุมงคลของท่านแต่ละรุ่น ล้วนได้สร้างประสบการณ์ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหามากมาย ญาณท่านป้อง ท่านเป็นพระผู้มีความรู้ความสามารถในด้านวิปัสสนากรรมฐาน คาถาอาคม เชี่ยวชาญด้านไสยเวท มีความรู้ความสามารถรอบด้าน ชาวเมืองปากงึม ให้ความเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมาก เปรียบเสมือนดั่งพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด จึงเรียกสรรพนามท่านติดปากกันมาจนถึงทุกวันนี้ว่า พ่อแม่ป้อง หรือพ่อแม่วัดนากุง ญาณท่านป้อง ท่านมีสหายธรรมที่มีความใกล้ชิดและสนิทสนมกันอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือ ญาณท่านเผา จันทธรรมโม วัดบ้านเวิ้ง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย และสองท่านนี้เป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันในสายวัดพระธาตุหลวงใต้ นครหลวงเวียงจันทร์ ซึ่งสืบทอดความรู้มาจากญาณท่านอุ่น แห่งวัดพระธาตุหลวงใต้นั่นเอง ชื่อเสียงของทั้งสองท่านจึงเป็นที่รู้จักของคนในลุ่มน้ำโขงควบคู่กันมาจนถึงทุกวันนี้ ญาณท่านป้อง ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลากหลาย อาทิ หนวด สีผึ้ง ปลัดขิก พระหล่อ ตะกรุด วัวธนู พญาช้างน้ำ และอื่นๆอีกมากมาย แต่ละชนิดลูกศิษย์ลูกหาต่างหวงแหนกันมาก บางชนิดได้รับเฉพาะลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดเท่านั้น เหรียญรุ่นแรกเป็นเหรียญลักษณะรูปไข่ ด้านหน้าเป็นรูปญาณท่านป้อง ครึ่งองค์ มีหน้าตาตัวหนังสือภาษาลาว โค้งตามขอบเหรียญระบุชื่อท่านว่า พระครูป้อง สัญญาโน ส่วนด้านหลังมีตัวหนังสือภาษาลาวโค้งตามขอบเหรียญด้านบนว่า วัดศรีลุคุงคุ ตรงกลางเหรียญเป็นลักษณะของยันตารางสี่เหลี่ยม และมีตัวเลขกำกับในแต่ละช่อง ด้านล่างมีตัวหนังสือโค้งตามขอบเหรียญแขวนนครหลวงเวียงจันทน์ระบุปีที่สร้างคริสตศักราช 2006 หรือพุทธศักราช 2549 เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นมาภายหลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้ว ภาษาเซียนเรียกว่าเหรียญตายเพราะเป็นเหรียญที่ไม่ได้ทัน ท่านสร้างนั่นเอง แต่ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านที่ได้รับการปลุกเสกโดยยานท่านเผ่าจันทธรรมโมวัดบ้านเวิงคนนำไปใช้มีประสบการณ์เช่นเดียวกันพิธีการจัดสร้างดีพุทธคุณรอบด้านวงการพระเครื่องทั้งลาวและไทยต่างให้การยอมรับ เหรียญรุ่นนี้สร้างเพียงเนื้อเดียวคือเนื้อทองแดงเท่านั้นมีทองแดงกระไหลทองจำนวนหนึ่งที่เหลือเป็นทองแดงลักษณะคล้ายๆลมน้ำตาลสีออกมะขามเปียก จำนวนการสร้างไม่ทราบที่แน่ชัด ปัจจุบันแวดวงนักสะสมแถวปากงึมโพนพิสัยหนองคายต่างเสาะแสวงหาบูชาเนื่องจากมีผู้ครอบครองได้ร่ำลือถึงพุทธคุณเด่นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเอง เหรียญรุ่นที่สองเป็นเหรียญกลมด้านหน้าเหรียญแกะพิมพ์เป็นรูปยานท่านป้องครึ่งองค์มีตัวหนังสือภาษาไทยโค้งตามขอบเหรียญระบุว่าญาณท่านป้องสีวิไลรุ่นที่หนึ่งวัดบ้านนากุงส่วนด้านหลังตรงกลางเป็นยันชนิดเดียวกันกับเหรียญรุ่นแรก ตัวหนังสือภาษาไทยโค้งตามขอบเหรียญด้านบนว่าที่ระลึกในงานประชุมเพลิงศพ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2550 ร้านชุนเส้งพาณิชย์สร้างถวายครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วขอบคุณคุณผู้ชมที่รับฟังรับชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หรืออยากให้เราเล่าเรื่องพระอาจารย์ท่าน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ